สวัสดีครับ ผมสุภชัยแก้วเหลี่ยมนะครับ เป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทสยามนิสสันเซลส์นะครับสาขาเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ วันนี้ผมก็จะ พาลูกค้ามาแนะนำฟังก์ชันออปชันดีๆกันนะครับ ในสำหรับตัวรถยนต์นิสสัน All New Almera กันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม idling stop นะครับการทำงานของเขานะครับ ถ้าเราขับรถไปได้ระยะหนึ่งนะครับ เวลาเราจอดนิ่งนะครับระบบนี้เขาจะดับเครื่องให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อให้มันประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในภาวะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็นิสสันของเราก็รักโลกรักธรรมชาตินะครับ ตัวนี้นะครับ หลายคน สงสัยนะครับ เวลาเผื่อ เราจะปิดอย่างเงี้ยนะครับ เราก็กดสามารถปิดได้ ต่อการสตาร์ทเครื่องยนต์หนึ่งครั้งนะครับ เรากดแช่ไว้ตรงนี้ ปุ่มตรงนี้ก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตัวนี้เราก็จะปิด idling stop ไม่ให้เขาทำงานแล้วนะครับ ถ้าเราจะเปิดก็กดแช่ไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ แค่นั้นเองแค่นี้นะครับ สำหรับ ลูกค้าท่านใดสงสัยหรือว่า อะไรยังไงนะครับ ก็ส่งมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ